ทริปทะเลสุดเซ็กซี่
ค่ะ นานๆที
เออ
จริงๆน้องแยมโตเป็นสาวแล้วนะคะ <laughs> ไม่ก็ไม่เคยก็เราอยากคือจริงๆรู้สึกว่าแยมก็โตแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ่ายได้ จริงๆ พาคุณแม่ไปวันเกิด แต่ไม่ได้ให้พ่อแม่ถ่ายให้นะคะ ให้เพื่อนถ่ายให้ค่ะ
ต้องผ่านเซ็นเซอร์จากใครยังไงไหมคะ
ไม่ต้องค่ะ <laughs> ไม่ต้อง
คิดนานไหมว่าแบบเออจะใส่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ก็ไม่ได้คิดนานก็ก็ก็หาหาชุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็ถ่ายเลย
แต่ feedback ร้อนแรงอยู่ไหมเพื่อนๆเออ
<laughs> เหรอคะเหรอคะใช่เพื่อนก็แซวเพื่อนไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ย
พอลงไปเราพอคนมาแซวเยอะๆเราเขินบ้างไหมคะหรือว่าจริงๆแล้วเออก็ ตรงตามเป้านะ
ก็ โอ้ยตรงตามเป้าเลยก็ก็ก็ไม่ได้เขินปกติค่ะเฉย
อืม
แต่ยอดกดไลค์น่าจะมากกว่าเออยอดกดไลค์แบบมากกว่าปกติ
คือปกติก็ใส่
ๆอืมก็ทุกคนน่าจะเป็นอย่างนี้นะคะใครที่เริ่มแบบอ่ะไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยหนูก็สังเกตว่าเออมันก็จะไลค์เยอะ
ก่อนจะถ่ายลงแบบเป็นห่วงเรื่องรูปร่างเซ็กซี่ของเราไหมคะ
ก็ ก็พอพอหนูถ่ายลงก็เออก็เข้าจิมเหอะ <laughs> เข้ายิมเริ่มเริ่มเริ่มได้แล้ว
คือปกติก็ใส่อยู่แล้วแต่ไม่ได้ถ่ายลงหรือว่าเออเนี่ยเป็นทริปเนี่ยขอประเดิมอะไร
อืม อ่าก็ ไม่ไม่ค่อยได้มาทะเลด้วยแหละค่ะแต่ก็พอมาครั้งนี้ก็อ่ะสักหน่อยสักหน่อยละกัน
feedback ดีแบบนี้สักบ่อยๆดีไหมคะ
อื
เวลาไปทะเลแล้วก็สักทุกทริปไปเลย
ม <laughs> ก็ด้วยความที่ยังรู้สึกว่าเออก็ก็ก็โตแล้วก็ก็ถ่ายได้ค่ะก็ไม่ได้สีไม่ได้สีแต่คงไม่บ่อยมากอืมไปทะเลก็คงไม่ได้ใส่ผ้าคลุมเนาะ
ไปทะเลอะเนาะก็ต้องใส่ชุดว่ายน้ำเนาะ
<laughs> คุณพ่อคุณแม่เห็นไหมคะแก feedback
<laughs> เห็นค่ะก็ก็ขำๆไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไร
แม่ว่าไงบ้าง
แม่ไม่ได้ว่าอะไรจริงๆไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลยด้วยซ้ำ <laughs> แม่ไม่ได้พูดเลย
เป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติใครๆก็ถ่ายกัน